5 วิธีสร้างความสุขให้หัวใจในวัยเกษียณ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ หลายคนอาจรู้สึกโล่งใจ เพราะไม่ต้องตื่นเช้าไปทำงาน ไม่ต้องเร่งรีบในแต่ละวันเหมือนที่ผ่านมา ดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนอย่างแท้จริง แต่ในความสงบนั้น บางครั้งก็แฝงไปด้วยความว่างเปล่าและความเหงา บางคนรู้สึกว่า ชีวิตไม่มีจุดหมายเหมือนเดิม ไม่มีหน้าที่ไม่มีความสำคัญในสายตาคนอื่น สิ่งเหล่านี้ค่อยๆบั่นทอนใจทีละน้อย แต่รู้ไหมคะ วัยเกษียณนั้นไม่ใช่จุดจบของชีวิตที่สดใส แต่คือช่วงเวลาอันล้ำค่า ที่เราสามารถหันกลับมาดูแลหัวใจของตนเอง ให้เต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่นและความหมาย บทความนี้จะพาคุณไปรู้จัก 5 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยสร้างความสุขให้หัวใจ ให้ทุกวันของชีวิตหลังเกษียณ เป็นวันที่มีคุณค่า และเต็มไปด้วยรอยยิ้มจากข้างใน 1. เติมคุณค่าให้ตนเองด้วยการทำสิ่งที่รัก เมื่อเกษียณจากงานประจำหลายคนอาจรู้สึกว่า ไม่มีหน้าที่ไม่มีบทบาทในสังคมอีกต่อไป ความรู้สึกไม่เป็นที่ต้องการอาจแอบแฝงเข้ามาอย่างช้าๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว แต่แท้จริงแล้ว คุณค่าในตัวเราไม่เคยลดน้อยลงเลยค่ะ เพียงแต่เราต้องมองหาความหมายใหม่ให้ชีวิตในแต่ละวัน และหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุด ก็คือการหันกลับไปทำสิ่งที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เคยฝันไว้เมื่อตอนหนุ่มสาว หรือสิ่งเล็กๆที่เคยหลงลืมไปในช่วงชีวิตที่วุ่นวาย เช่นการปลูกต้นไม้ วาดภาพ ร้องเพลง อ่านหนังสือ ทำอาหาร หรือถักไหมพรม แม้แต่การหัดใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเขียนไดอารี่ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ผ่านคอร์สออนไลน์ก็ล้วนสร้างพลังให้หัวใจได้ทั้งนั้น การได้ทำสิ่งที่เราชอบจะช่วยให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง เหมือนหัวใจได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และนั่นคือคุณค่าที่ไม่มีใครพรากไปจากเราได้เลยค่ะ อย่าลังเลที่จะเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ก็ยังไม่สายที่จะกลับมารักตัวเอง ผ่านสิ่งเล็กๆที่หัวใจยังคงเรียกร้องอยู่เสมอ 2. เชื่อมต่อความสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อนฝูง ในวัยเกษียณ หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ช่วยเติมเต็มหัวใจให้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ก็คือ การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว เมื่อไม่มีภาระเรื่องงานหรือหน้าที่ที่ต้องเร่งรีบเหมือนเมื่อก่อน เรามีเวลาเพิ่มขึ้นมากในการกลับไปหา คนที่เรารักและคนที่รักเรา เช่น ลูกหลาน คู่ชีวิต พี่น้องหรือเพื่อนเก่า หลายคนอาจห่างเหินกันไปเพราะภาระหน้าที่ในวัยทำงาน แต่วัยเกษียณนี้แหละ คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในการฟื้นฟูความสัมพันธ์เก่า และสร้างสายใยใหม่ ลองโทรหาลูกหลานพูดคุยกันบ่อยขึ้น ส่งข้อความทักทายเล็กๆน้อยๆ หรือชวนกันออกไปทานข้าวนอกบ้านบ้างในวันหยุด แม้พวกเขาจะยุ่งกับงานหรือครอบครัว แต่การแสดงออกว่าเรายังรักและคิดถึง จะทำให้เขารู้สึกอบอุ่น และกลับมาใกล้ชิดกับเราอีกครั้ง หากลูกหลานอยู่ไกล เราอาจหันมาใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ เช่นการวิดีโอคอลหรือส่งรูปผ่านแอปพลิเคชันไลน์แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ก็สามารถแบ่งปันรอยยิ้ม และเรื่องราวในชีวิตได้ทุกวัน ในอีกมุมหนึ่ง การมีเพื่อนร่วมวัยก็สำคัญมากไม่แพ้กัน เพื่อนวัยเดียวกัน เข้าใจความคิดความรู้สึก และสามารถพูดคุยกันได้อย่างสบายใจ ลองนัดพบเพื่อนเก่า ไปร่วมกิจกรรมชมรมในชุมชน หรือเข้าร่วมกลุ่มอาสาสมัคร ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงรุ่นงานวัดงานสวดมนต์ หรือแค่การนั่งคุยกันจิบกาแฟยามบ่าย ก็ช่วยคลายเหงาได้มาก ความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ต้องมากมาย แค่มีไม่กี่คนที่เราไว้ใจ และพร้อมอยู่เคียงข้างกันในทุกวัน หัวใจก็จะไม่เหงาอีกต่อไป 3. ใส่ใจสุขภาพกายเพื่อใจที่แข็งแรง สุขภาพกายที่ดี คือหลักฐานของจิตใจที่สงบและมั่นคง เมื่อร่างกายแข็งแรงหัวใจก็มีแรงยิ้ม มีพลังในการมองโลกอย่างสดใส การดูแลสุขภาพกายในวัยเกษียณไม่ใช่แค่เรื่องของอายุยืน แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพไม่เจ็บไม่ป่วย และไม่เป็นภาระใคร เริ่มจากการขยับร่างกายเป็นประจำ ไม่จำเป็นต้องหักโหมแค่เดินเล่นวันละ 20-30 นาที หรือออกกำลังกายเบาๆ เช่น รำมวยจีนโยคะสำหรับผู้สูงอายุ หรือรำวงพื้นบ้านก็เพียงพอ การเคลื่อนไหวไม่เพียงทำให้กล้ามเนื้อและข้อต่อแข็งแรง แต่ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและฮอร์โมนแห่งความสุข ที่ชื่อว่าเอนโดรฟิน นอกจากออกกำลังกายแล้ว อาหารก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่นข้าวกล้อง ผักผลไม้ ปลา เต้าหู้ และลดอาหารหวานจัดเค็มจัดหรือของทอด สิ่งที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันคือเชื้อเพลิงของทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อเลือกรับสิ่งดีๆ เข้าไปในร่างกายใจเราก็จะรู้สึกเบาสบาย และเป็นสุข อย่าลืมนอนหลับให้เพียงพออย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อคืน และตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อเช็คความพร้อมของร่างกายอย่างสม่ำเสมอ สุขภาพไม่ใช่สิ่งที่เห็นทันที แต่มันค่อยๆแสดงออกผ่านรอยยิ้มความกระปรี้กระเปร่า และแววตาที่เปล่งประกาย หากเรารักตัวเอง จงเริ่มจากการดูแลร่างกายให้ดี ใจจึงจะดีไปด้วย 4. ฝึกจิตใจให้สงบด้วยการทำสมาธิหรือสวดมนต์ วัยเกษียณ เป็นช่วงเวลาที่เรามีโอกาสได้หันกลับมาใส่ใจตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ หนึ่งในวิธีที่ช่วยให้ใจสงบ และมีความสุขได้จากภายใน ก็คือการฝึกสมาธิ หรือการสวดมนต์เป็นประจำนั่นเอง การนั่งเงียบๆวันละไม่กี่นาที หลับตาสูดลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ ช่วยให้ใจของเรานิ่งขึ้น ความคิดที่เคยวุ่นวาย ก็ค่อยๆสงบลง สำหรับใครที่ไม่ถนัดสมาธิ การสวดมนต์เบาๆตอนเช้าหรือก่อนนอน ก็เป็นทางเลือกที่ดีไม่แพ้กันค่ะ เสียงสวดมนต์เปรียบเสมือนการปลอบประโลมจิตใจ ทำให้เราใจเย็นลงมองชีวิตด้วยความเมตตา และปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่ความเงียบสงบภายนอก แต่คือสุขภาวะภายใน ที่หล่อเลี้ยงหัวใจให้มีพลังในทุกวัน การฝึกจิตไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้อุปกรณ์ แต่ให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในช่วงวัยที่ต้องการความสบายใจ และความมั่นคงทางอารมณ์แบบนี้ค่ะ 5. มองโลกในแง่ดีและขอบคุณทุกวัน ความสุข ไม่ได้มาจากสิ่งที่เราขาดหาย แต่มาจากการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ในวัยเกษียณหลายคนอาจรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปมาก บางคนรู้สึกเหงา บางคนรู้สึกว่าตนเองไม่มีความสำคัญเหมือนแต่ก่อน แต่แท้จริงแล้ว ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่อยู่ที่มุมมองในใจของเราเอง การมองโลกในแง่ดีเป็นทักษะที่ฝึกได้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราสามารถเลือกที่จะมองสิ่งดีๆในสถานการณ์นั้นได้เสมอ เช่นแทนที่จะบ่นว่าวันนี้ฝนตกอีกแล้ว ลองเปลี่ยนเป็นวันนี้อากาศเย็นสบายดีจัง หรือแทนที่จะน้อยใจที่ลูกหลานไม่ค่อยมีเวลา ลองขอบคุณที่อย่างน้อย เขายังโทรมาหาหรือส่งข้อความมาทุกวัน การขอบคุณในสิ่งเล็กๆเป็นวิธีเติมพลังบวกให้หัวใจได้ทุกเช้า ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่ยังเดินได้เห็นได้ยิ้มได้ ขอบคุณธรรมชาติรอบตัวเสียงนกร้องกลิ่นกาแฟยามเช้าหรือแม้แต่ดอกไม้ที่เพิ่งบานหน้าบ้าน เมื่อเราฝึกขอบคุณเป็นนิสัย ใจของเราจะเปลี่ยนจากขาดเป็นอิ่ม จากห่วงเป็นปล่อยวาง และจากเหงาเป็นสงบ จำไว้นะคะว่า ไม่มีใครแก่เกินจะเริ่มมองโลกในแง่ดี เพียงแค่เปิดใจ และเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความขอบคุณ ชีวิตก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่เบาสบาย และมีความหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ วัยเกษียณ ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความสุข แต่คือช่วงเวลาที่เราได้กลับมาเป็นเพื่อนกับหัวใจของตนเองอีกครั้ง เป็นเวลาที่ชีวิต ไม่ต้องเร่งรีบแข่งขัน ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกต่อไป แต่เป็นช่วงเวลาที่เราได้เลือกใช้ชีวิตอย่างที่ใจต้องการ ได้หันกลับมาใส่ใจสิ่งเล็กๆ ที่เคยมองข้าม และได้อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ความสุขในวัยเกษียณ ไม่ได้มาจากสิ่งใหญ่โต แต่มักซ่อนอยู่ในเรื่องเรียบง่าย เช่นการได้นั่งจิบชาร้อนๆกับคนที่เรารัก การปลูกต้นไม้หน้าบ้าน หรือแม้แต่การได้ยิ้มให้กับตัวเองในกระจกทุกเช้า ขอเพียงเรารู้จักเติมเต็มหัวใจ ด้วยความรักความสงบ และความหมายเล็กๆ ในแต่ละวัน หัวใจของเราก็จะมีพลังพิเศษ ที่เรียกว่าความสุขจากข้างใน เพราะฉะนั้น จงให้รางวัลกับตนเอง ด้วยการมีความสุขอย่างแท้จริงในทุกวัน คุณคู่ควรกับมันเสมอค่ะ ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ